สวัสดีครับ ผมนายบัณฑิต ศรีคำ
สวัสดีครับผมนายสุรพัฒน์บัวเพื่อน
เอส หนึ่ง เอส หนึ่ง แทนค่า x หนึ่ง เอส สอง แทนค่า x สอง เอส สาม แทนค่า x สาม เอฟ สาม แทนค่า x สี่ เค หนึ่ง แทนค่า y หนึ่ง เค สอง แทนค่า y สอง เอช หนึ่ง แทนค่า y สาม เอช สอง แทนค่า y สี่ กด เอส สาม ทำให้ เค หนึ่ง ทำงาน มอเตอร์ไฟฟ้า เอ็ม หนึ่ง ทำงานหมุนตามเข็มนาฬิกา กด เอส หนึ่ง ทำให้ เค หนึ่ง หยุดทำงาน มอเตอร์ไฟฟ้า เอ็ม หนึ่ง หยุดทำงาน กด เอส สอง ทำให้ เค สอง ทำงาน มอเตอร์ไฟฟ้า เอ็ม หนึ่ง ทำงานหมุนตามทวนเข็มนาฬิกา กด เอส หนึ่ง ทำให้ เค สอง หยุดทำงาน มอเตอร์ไฟฟ้า เอ็ม หนึ่ง หยุดทำงาน เมื่อเมื่อมีการเกิด overload ของอุปกรณ์ตัวใดก็ตาม วงจรจะหยุดทำหยุดการทำงานทั้งหมด สวัสดีครับ ผมนายบัณฑิต ศรีคำ
สวัสดีครับผมนายสุรพัฒน์บัวเพื่อน
สตาร์ทหนึ่งแทนค่าด้วย x หนึ่ง สตาร์ทสองแทนค่าด้วย x สอง stop หนึ่งแทนค่าด้วย x สาม stop สองแทนค่าด้วย x สี่ overload F สามหนึ่งแทนค่าด้วย x สิบ overload F สามสองแทนค่าด้วย x สิบเอ็ด contactor เค หนึ่ง แทนค่าด้วย y หนึ่ง contactor เค สอง แทนค่าด้วย y สอง
อะไรมัน
เมื่อเมื่อเริ่มเมื่อเริ่มสตาร์ทการทำงานกด
ป๊าปิด
กดสตาร์ทหนึ่งมอเตอร์ไฟฟ้า เอ็ม หนึ่ง ทำงาน กดสตาร์ทสองมอเตอร์ไฟฟ้า เอ็ม สอง ทำงาน มอเตอร์จะทำงานเรียงกันตามลำดับ เอ็ม หนึ่ง ทำงานก่อน เอ็ม สอง เสมอ เมื่อต้องการหยุดการทำงาน กด stop หนึ่ง มอเตอร์ไฟฟ้า เอ็ม สอง หยุดทำงาน กด stop สอง มอเตอร์ไฟฟ้า เอ็ม หนึ่ง หยุดการทำงาน มอเตอร์จะหยุดการทำทำงานเรียงกันตามลำดับ เอ็ม สอง หยุดการทำทำงานก่อน เอ็ม หนึ่ง เสมอ เมื่อมีการเกิด overload ของอุปกรณ์ตัวใดก็ตาม วงจรจะหยุดการทำงานทั้งหมด ขอบคุณครับ